คนหมดใจ รักให้ตายก็ไปอยู่ดี ร้องไห้นอนตายอยู่ตรงนี้เธอก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจ คนหมดรักมันไม่ได้ต่างไปจากคนตาย
สวัสดีครับผม Best Gaming นะผมมาในคลิปนี้ก็เล่นเป็น Butterfly ป่านะผม ขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าเกมนี้นี่ผมโดนเวทป่ายับเยินมากเลยโดยเรียวมาฝั่งตรงข้ามนะผมแหม่ห้าวจริงๆนะ ต้นเกมนี่เขาห้าวเหลือเกินนะผมมาเดี๋ยวไปดูกันว่าเกมนี้ผมจะแก้เกมได้หรือเปล่านะ คือบอกไว้ก่อนเลยว่าเรียวมาเนี่ยเป็นตัว มันเป็นตัวต้นเกมนะผมมันก็จะเก่งต้นเกมแล้ว late game มันก็จะทำอะไรไม่ค่อยได้ละ <laughs> มันเก่งแค่ต้นเกมแหละมาให้โอกาสเขาได้เล่นหน่อยนะผม ผมก็จะเริ่มจากฟาร์ม บูก่อนนะผมเนื่องจากว่าจะลงไปจบ Dark Slayer นะ เดี๋ยว rune item พลังแฝงเดี๋ยวก็จะขึ้นไว้ให้เหมือนเดิมนะผม โอเค อันนี้หลังอัปเดตใหม่เนาะก็ re-rank ลงมาจาก rank Con ก็เป็น rank Diamond นะผม ส่วนพวก Supreme ก็น่าจะอยู่ Commander แหละ Supreme กับ Glorious เนี่ย น่าจะอยู่ Commander กันนะ ตอนนี้ก็เริ่มฟาร์มนะผมก็พยายามฟาร์มให้ได้สองตัวแบบนี้นะผมเนี่ยพยายามจ่าย skill ให้โดนสองตัวนะ เราจะได้ฟาร์มเร็วขึ้นนะผมโอเค อ่า อัพ skill ไหนก่อนก็ได้นะผมแต่ว่าตีให้ได้สองตัวนะโอเค อ่ะฟาร์มไปเรื่อย เราต้องหาตังค์นะผมเราเป็นตัวป่านะไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเราฟาร์มไปก่อนนะผมไม่ต้องซีเรียสฟาร์มไปเรื่อย รู้สึกว่าเลือดป้อมกลางเนี่ย เหมือนจะมีคนเก็บไปแล้วนะ ก็เลยไม่ได้เก็บเลือดนะผม อ่ะเดี๋ยวมาเขามาเคลียร์อยู่นะ เขาเคลียร์ creep เสร็จก่อนผมนะผม เมื่อกี้เขาจะมาตีผมเห็นแต่ว่าเขาตีไม่ได้เนาะก็ ยึกยักยึกยักอยู่ จังหวะนี้เขาไปตีปูตรง ตอนนั้นน่ะตรงกลางอ่ะเห็นไหมที่อยู่ใน minimap อ่ะมันจะมีปูอยู่ตรงกลางอ่ะเขาตีปูจนเวลสี่แล้วเขาก็มาเวทป่าผมนะเนี่ย อ่าดูไหมดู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 เห็นไหมมันเก่งแค่ต้นเกมดู damage มันแรงอยู่แล้วต้นเกมผมเลี้ยวมาฮะ late game เท่านั้นแหละเดี๋ยวรู้เรื่องเลยก็ให้เขาตีไปนะจังหวะนี้ทำอะไรไม่ได้ให้ผม roam เราก็ค่อนข้างที่จะมาเติมช้านิดนึง จังหวะนี้ผมออกของผิดด้วยแหละที่แรกว่าจะออกขวานฟาร์มไงแต่ว่า เพิ่งมาดู item เอ้า ดาบฟาร์มดีกว่า จังหวะนี้จริงๆไม่ควรเข้านะผมอย่าทำมันผมนะเออเราเราเราเล่นไม่ได้นะผมเพราะว่าเราไม่มี damage เนาะ ว่าเงินเขานำของเขาก็นำด้วย จังหวะนี้ไม่ควรเข้าเลยอันนี้ผมพลาดเองก็ล้วนเลยนะผมอันนี้ก็ สับของแล้วอ่ะเปลี่ยนเป็นขวานฟาร์มนะผม ดีไวทาน เปลี่ยนเลยโอเค ตอนนี้เขาน่าจะเอา Dark Slayer อยู่ ไปขึ้นในฟาร์มต่อนะผม ไม่ต้องตกใจไม่ต้องซีเรียสค่อยๆเล่นไปผมถ้าเราโดนเวทก็ไม่ต้องพิมพ์ด่าเขาหรอก เขาพยายามทำให้เราหัวร้อนเฉยๆเล่นไปไอ้พวกนี้ก็แรงคอนนั่นแหละมันก็ลงมาเหมือนกันนั่นแหละ step มันเลยเป็นอย่างนี้ผม ฟาร์มไปผมฝั่งเราเริ่มได้ kill แล้ว เริ่มลืมตาอาปากได้ด้วยผมเรียบร้อยได้ไปสอง kill ข้างบน เดี๋ยวผมมีขวานฟาร์มก่อนเดี๋ยวผมโหดขึ้นแน่นอน ผมออกของผิดเฉยๆตอนนี้ ฟาร์มไป แวนการบุกมาละ จังหวะนี้ก็เปิดมังกรเลยผมหาตังค์ให้เพื่อนก่อน กดส่งบอกไว้ว่าผู้นิด cooldown อยู่ ได้มาละ การเล่น Butterfly ที่ดีนี่ผมต้องเก็บ stack ครบสามก่อนนะโอเค อ่ะ ทุกคนจะสังเกตเห็น ผมพยายามไล่ เคลียร์ creep ในป่าเพื่อให้ได้ stack สาม stack นะผมเพื่อจะได้เข้า fight ได้ มันจะได้มี skill ทั้งหมดสองครั้งนะผม อย่าง ulti เนี่ยก็จะใช้ ulti ได้ทั้งหมดสองครั้งเนาะอ่า อ่า stack ที่สามมาแล้วผมก็จะไปเติมไฟเพื่อนนะผม ulti พร้อมแล้วแต่ว่า โดดไม่ได้นะผมเสี่ยงเกินไปเพราะว่า ลูกเองก็ไม่มี ulti ด้วยเดี๋ยวเข้าไปอาจจะเละเองก็ได้ก็เลยไม่เอานะผม เดินเช็คพุ่มไปเผื่อมีใครอยู่ มาละ ขายทิ้งเลยครับผม จะออกเป็นขวานฟาร์ม ตอนนี้น้ำแข็งก็ทำงานเรียบร้อยแล้ว ครบเวลา สี่นาที ลูกโดน ไม่เป็นไร เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปแต่จังหวะเนี้ยจังหวะซื้อของเนี่ย เกมค้างครับผม งงมากเลยอยู่ดีจอค้างไปเลย จังหวะนี้ทำอะไรไม่ได้ผมกลับไปฟาร์มต่อฮะ เคลียร์ creep กลางเคลียร์ creep กลาง โดดเคลียร์ creep ไปเลยผมไม่ต้องกลัว stack หายนะเดี๋ยวเก็บใหม่ได้ให้ผม จะตีก็ให้มันตีไปให้ผมมันทำได้แค่นี้แหละเห็นไหมมันเริ่มตีผมไม่เข้าแล้ว พอขวานฟาร์มแล้วมันตีผมไม่เข้าแล้วตอนเนี้ย อ่า creep เล็กมาพอดีแต่ว่ายังไม่เอานะผมไปเอา creep ล่างแทน ของป้อมแตกไปดีกว่า จังหวะนี้เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้ผมโดนเขาฟิกหนีไป ก็เลยไม่ตามนะได้แค่นั้นแหละ ลูกฟาร์มก็ปล่อยให้เขาฟาร์มไปหาแบ่งเงินกัน ส่วนผมก็เอานี่แหละคลิปนี้แหละ คลิปเลน เกียร์คลิปเลนดีกว่าเออ stack หนึ่งพอดีเลยพาเข้าไป พาเข้าไปพาเข้าไปพา stack หนึ่งมาพอดีแล้วก็ เคลียร์ปั๊บปั๊บ skill มันจะได้สองรอบนะผมโอเค จังหวะนี้ก็ กลับไปเอาแดงแล้วก็ ผมน่าจะไปเอาฟ้าต่อเลยมั้งเขาจะไม่ผิดนะ ตีไป ให้มันครบสาม stack นะผมถึงจะเข้า fight ได้นะไม่งั้นเราเข้าไปนี่เออเลยนะ ให้ครบสามก่อนนะผม จังหวะนี้มีการทิ้งเพื่อนนะ โตโร่คุง ครบสาม stack นะผมเล่นได้แล้ว ไปเช็ค Dark Slayer แต่ว่ามีเวเลสผมเลยไม่กล้าเอานะ เดี๋ยวโดนลาดนะผม จังหวะนี้ก็ไม่ได้เคลียร์ creep นะผม ขึ้นมาดักพุ่มฮะ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องขึ้นไปช่วยเพื่อนมาข้างบนนะผม ผมเดาทางไว้แล้วล่ะ เออ นี่มาละ มาละ โดดหนึ่งที ตีเข้าไป ปล่อย skill โดดอีกหนึ่งที เห็นไหม ผมจะบอกว่าให้เข้าฝามาแตกก่อนให้เข้า fight เนี่ยผม มันจะได้มีสอง skill นะ เอ้ยสอง skill ใช้ได้สองครั้ง เออ จริงๆจังหวะนี้ว่าจะเอามังกรนะ แต่ว่าเอาไม่ได้นะผมเจอแก๊กเข้ามาเนาะ ก็เลยถอยมาเอา buff ก่อนแล้วกัน ฟาร์มไปก่อน ต้องรีบผมค่อยเล่นนะ ไม่ต้องรีบใจเย็น โตโรบอกมันคือการเสียสละไง ปล่อยให้ลิลิน่าตายคาป้อมเลยผม จังหวะนี้ว่าจะอ้อมผมแต่ว่าเจอเรียวมากพอดีก็เลยไม่ไปนะผม ก็รอเพื่อนเปิดไฟให้อยู่นะ ไม่รู้เอาได้หรือเปล่า ลงมาดู Dark Slayer เรียวมากำลังเอาอยู่เลยผมก็เลยมา แย่งแม่งซะเลย อันนี้ก็เป็นข้อดีของการออกรีไบทานนะผมมันจะได้ มี damage เหมือนเกาะไฟนะผมเมื่อกี้เรียวมาแทงมาก็โดนเกาะไฟเผาไป เรียบร้อยเลยเอ้ยไม่ใช่เกาะไฟโดนรีไบทานเผาจน Dark Slayer ตายนะผม กด punish ไม่ทันด้วยเมื่อกี้ แต่โชคดีที่ออกขวานฟาร์มนะ อ่ะจังหวะนี้ก็ ขโมย creep นะผมเพื่อเอา stack ให้ครบสามนะ อ่ะนี่ลาดได้พอดี โตโร่เขาคุมผมดีมากเลย ถ้า roam ดีมันก็ดีนะผมเนี่ย เขาคุมเพื่อนดีดีมากเลย โคตรชอบเลย อ่ะตรงนี้ ตรงนี้แหละเดี๋ยวป้อมแตกเดี๋ยวจะได้ใส่ต่อเลยให้ผม เริ่มลืมตาอ้าปากได้ละ อ่ะโตโร่เขาเปิดให้ละผมก็เลย โดดเข้าไปเลยปากเข้าไป โดดอีกทีนึง เรียบร้อยไป แต่ไม่ได้คิวนะเพื่อนได้คิวนะผมเมื่อกี้ จังหวะนี้ผมเดินผมเดินผิดนะผม ผมเดินมาเจอเรียวมาพอดี ถ้าผมขึ้นไปข้างบนก็จะเจอแวนผมก็จะมีโอกาสรอดสูงกว่าเพราะว่า แวนมันไม่ได้เป็น damage เวทแล้วนะผมก็เป็น damage กายภาพเนาะ ถูกปรับใหม่นะ เดี๋ยวคลิปหน้าว่าจะได้อันเลนอยู่นะแต่ว่า ขอดูกันนะผมได้หยิบ offlane หรือเปล่าอันเลนก็ ปรับมาใหม่เหมือนกันนะผมให้เอ่อ skill สองเนี่ย มันไม่ล็อกขานะผมเป็น slow แทนนะส่วน skill หนึ่งก็สามารถเดินได้เอออันนี้ดีมากผมโคตรชอบเลยเจ๋งมากเลย skill หนึ่งคือเดินได้ อ่ะ ตอนนี้ก็ ไปฟาร์มต่อ ที่เหลือก็ปล่อยให้จัดการไปนะผม เพราะเราทำอะไรไม่ได้นะ เอามาไป พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆให้ผมเก็บ stack stack ครบก็เล่น stack ไม่ครบก็ฟาร์มต่อ ฟาร์มจาก creep lane ก็ได้ให้ผม <coughs> ไม่ต้องเป็น creep ป่า จังหวะนี้ก็ Dark Slayer เลยผม stack ที่สามมาจาก Dark Slayer ก็ได้ ไม่ต้องกลัว stack หายนะผมเราเก็บไปเรื่อยๆเนาะใช้ไปเลย เว้นแต่ว่าตอนเราจะเข้า fight เนี่ยไปหา creep ก่อนก็ได้ ตีให้ stack ครบก่อนอ่ะ ตอนนี้ stack ครบสามละ ปล่อย Dark lane ล่างเลยครับผม เกมนี้ไม่เน้น kill ฮะเน้นทำจังหวะให้เพื่อน แต่เน้น kill ผมก็ออกดาบอันนี้ไปแล้วล่ะ อ่ะพี่บอกไปเลยผมเอาฟ้าไปเลย ว่าผมไม่ได้ใช้ละ ลีน่าเห็นพอดีก็อ่าโอเคให้ในเมื่อให้ก็เอาเลยทั้งนั้น แปลงร่างแปลวฟ้าเลย ส่วนผมก็ หา stack จาก creep lane นี่แหละ ไม่ต้องไปเข้า creep ป่าหรอกเสียเวลา อีก stack หนึ่งหาก่อนตอนนี้ยังยังบวกไม่ได้นะผมทิ้งโตโร่เลย <laughs> สู้ไม่ได้อยู่แล้วเขาเยอะเกินนะผม อ่าเห็น creep พอดี stack ที่สาม เรียบร้อยได้ละกลับไปหาต่อ ดักพุ่มดักพุ่มดักพุ่มเป็นลิกเตอร์เลยกู เสียสละเออดีดี
The target is close. I can sense it.
อันนี้ผมพยายามหา หาคำว่ากำลังไปนะผมแต่ว่าอัปเดตใหม่รู้สึกว่า เอ่อ ปุ่มที่ผมตั้งไว้มันจะหายไปเดี๋ยวผมต้องไปตั้งค่าใหม่
I can turn anything into a weapon.
ไฟนี้น่าเล่นมากนะผมแต่ว่ารอโตโร่เขาเปิดให้อยู่นะ ผมก็เดินอ้อมมาผมพยายามไม่เข้าตรงๆนะพยายามอ้อมเอา ไม่ให้เขาเห็นว่าเรามานะ นะนี่แหละเขาไม่เห็นละโดดเข้าไปเลยเอาไม่ทัน ผม skill ลั่นเมื่อกี้ ก็เลยเก็บ stack ก่อนนะโอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมถอย
My
คลิปไม่มี
is my
รอเข้าจังหวะ รอเข้าจังหวะสองก็ได้ ใครแล้วน้อยเข้าคนนั้นแหละ เมื่อกี้แหวนหน้าเข้ามากแต่ว่ามันลึกเกินไปนะผม รู้ดีรู้ดีเช็คเช็คพุ่มเช็คพุ่ม อ่า creep creep lane มาพอดีผมก็เลยได้เก็บ stack creep lane ไป เรียบร้อย ครบสาม stack พอดีนะผม skill ไปเลยไม่ต้องกลัวหมดนะผมมันเก็บใหม่ได้เรื่อยฮะ เพื่อนกำลัง fight อยู่ก็เดี๋ยวก่อนเพื่อนนะรอก่อนรอก่อนขอเก็บ stack ก่อนแป๊บนึง เอาให้ครบสามนะผมไม่งั้นเราบวกยากนะเราจะสู้ยากมาก อ่ะ buff แดงจะเกิดผมผมเลยเอา stack ที่สามกับ buff แดงก่อนโอเค เก็บไปเรื่อย ปาเข้าไป โอ้ กำลังนัวไฟกันเลย นี่นะแวนแวนน่าโดดมากแวนเนี่ยภาพโดดเข้าไป เรียบร้อยผมตายไปหนึ่ง ไปอีกเวเลสมึงเวเลสเวเลสเอาให้โดนดึงโดนดึง skill หนึ่งออกมาครับมีเกาะนะผมวิ่งเร็วขึ้นด้วยอ่า วางกลับบ้านเลยผม จังหวะนี้เหมือนจะไม่กลับนะผมเข้าไปบวกต่อเลย ใส่นาตาย่าเลย อ่า เรียวมะเห็นไหมผมบอกแล้วมันทำอะไรไม่ได้ late game เห็นไหม มันเก่งแค่ต้นเกมเรียวมะน่ะ เนี่ย หนีหนียังหมาเลยอะทำอะไรไม่ได้ให้ผม <laughs> skill มันไม่แรงก็ late game อะ มันได้แค่ต้นเกมเรียวมาเนี่ย ช็อตนี้ใช้ไปเลยผม ไม่ต้องอะไรมากมาย อ่า ไม่ต้องกลัว stack หมดนะใช้ใช้ไปเถอะ ยังไงมันก็เก็บใหม่ได้นะผม โดดไปว่าจะ ปิดคิวแวนเท่าหน่อยแต่ว่า แวนนั้น flicker เข้าบ่อน้ำพุนะผมเลยไม่ได้ตามต่อ ก็เลยเละอย่างที่เห็นเลย จบเกมไปขึ้น Commander พอดี ถือว่าทีมรู้งานนะผมลงมาจาก rank Con ด้วยกันก็อย่างนี้แหละ โอเคอยู่ Commander V เกมนี้ก็เรียกได้ว่า ทั้งโดนเวททั้ง สารพัดเลยนะผมก็แก้เกมได้เพราะว่าทีมดีด้วยนะผมถ้าทีมไม่ดีก็ค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมไว้เจอกันคลิปหน้า